ช่วงรักเลือกได้ สนับสนุนโดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่ารสหมูสับ
ศูนย์บ่มเพาะธุรกิจแห่งนี้ได้สร้างผู้ประกอบการหน้าใหม่ขึ้นมาแล้วหลายรุ่น ด้วยการเปิดโอกาสให้นักศึกษารวมกลุ่มเสนอแผนธุรกิจ โดยน้องๆต้องสร้างสรรค์คิดผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเอง อย่างเช่นข้าวกล้องงอกสมุนไพรเสริมแคลเซียม ยาหมองสมุนไพร <laughs> และสำหรับน้องๆกลุ่มนี้ก็ได้นำความรู้เรื่องการออกแบบมาบูรณาการ เปิดร้านรับสกรีนเสื้อและผลิตภัณฑ์ต่างๆ สุดยอดไปเลยครับ เรียกได้ว่านอกจากจะเป็นการสร้างรายได้ระหว่างเรียนแล้ว ยังเป็นการเพิ่มพูนประสบการณ์ในเชิงพาณิชย์ เพื่อต่อยอดทำธุรกิจในอนาคตได้ด้วยนะครับ
อยากถามว่าน้องๆคิดว่าการให้ความรู้เรื่องคุมกำเนิดในวัยเรียนเนี่ยเหมาะสมหรือเปล่า
เฮ้ยเสาร์เนี่ยเราไปเดินซื้อของตลาดกันไหมไปเดินซื้อเสื้อผ้าเขาเก็บอยู่บ้านอ่ะ
เขาต้องไปอบรมพอดีทางโรงเรียนน่ะจัดอบรมเรื่องการคุมกำเนิดของนักเรียนหญิงนะสิ
เราว่าก็ดีนะเรื่องการคุมกำเนิดมันเหมาะสมที่จะเรียนรู้เรื่องนี้นะเดี๋ยวเราว่าการคุมกำเนิดอ่ะมันไม่สำคัญนะมันเหมือนส่งเสริมให้เด็กๆอยากมีเพศสัมพันธ์เร็วขึ้นน่ะและที่สำคัญเรายังวัยรุ่นอยู่เลยมันสำคัญที่ไหนการคุมกำเนิดอ่ะ
ตอนนี้ไม่สำคัญแต่วันข้างหน้าเนี่ยอาจจะจำเป็นกับเราก็ได้นะแล้วถึงตอนนั้นเนี่ยเราอ่ะจะไปปรึกษาใครล่ะ
วัยเนี้ยเราว่าเหมาะสมที่สุดแล้ว มันเหมาะสมตรงไหนไม่เหมาะสมเรายังวัยรุ่นเราจะไปเรียนรู้การคุมกำเนิดทำไมเหมาะสมเราต้องตั้งใจเรียนก่อนเหมาะสมไม่เหมาะสม
เดี๋ยว นี่พวกนายจะไปอบรมกันเหรอฮะ นี่มันเรื่องของฉันเอางี้พวกนายนี่นะวันเสาร์ก็ไปเดินเล่นซื้อเสื้อผ้าของพวกนายส่วนฉันนี่ก็จะไปอบรมรับความรู้จบนะโอเค ตามนั้น
เอาปรบมือเพื่อนหน่อย
การคุมกำเนิดในวัยเรียน เหมาะสมหรือไม่คะแอน
เหมาะสมค่ะ
ทำไม
ถ้าเกิดว่า เกิดสมมุติเรามีแฟนอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วเกิดมีเพศสัมพันธ์กันถ้าเราไม่ได้คุยคุมกำเนิดอย่างนี้ใช่ไหมคะ ถ้ามันพลาดมาเราท้องพ่อแม่เราก็จะเสียใจอย่างนี้ เราก็สมควรที่จะมีความรู้ด้านนี้ไว้ค่ะ
ควรมีความรู้แล้วมันไม่เหมือนกับว่าเฮ้ยเป็นการชี้โพรงให้กระรอกเหรอ
ป้องกันไว้ดีกว่าแก้ค่ะ ถ้าท้องมาปัญหาใหญ่กว่าค่ะ
สำหรับแอนเท่าที่รู้มาเนี่ยคิดว่าการคุมกำเนิดวิธีไหนที่ work สุดสำหรับวัยเรียนแบบเราค่ะ
ถุงยางอนามัยค่ะ
ทำไมถึงเป็นถุงยางอนามัย
คุมกำเนิดได้ด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ป้องกันโรคติดต่อทางเพศได้ด้วย
คุณสามารถบอกวิธีการคุมกำเนิดได้ครบ6อย่างหรือเปล่า
ถุงยางอนามัยค่ะยาคุมกำเนิดค่ะฝังยาคุมถุงยางแบบสอดฉีดยาคุมกำเนิดค่ะ
สุดท้ายคืออะไรนะคะ
ใส่ห่วงใช่ไหมแอนบอก
เรื่องการคุมกำเนิดในวัยเรียน สมควรเรียนรู้ไหม
สมควรถ้าเสียอนาคตก็ไม่ดีเปล่า
การคุมกำเนิดแบบไหนที่เรียกว่าเหมาะสมที่สุด
ถุงยางอนามัย
คือเพศที่3เนี่ยเราไม่ต้องห่วงเรื่องท้อง
ใช่
แต่ว่าเราต้องห่วงเรื่องโรค
ใช่อันดับแรกเลย
เรากลัวโรคอะไรมากที่สุด
โรคเอดส์หนองในครับซิฟิลิสครับเริมครับหูดหงอนไก่ครับ
เรื่องการให้ความรู้แบบคุมกำเนิดแบบนี้ในวัยเรียนเหมาะสมไหมคะ
เหมาะสมครับ
ขอบคุณค่ะ
เหมาะสมครับมันก็มีกันทุกคนนะเรื่องเพศสัมพันธ์ใช่ไหม
โอ้ yes
ผมก็เกือบมีก็เคยมี ใช่ ผมคิดว่าจะบอกหรือไม่บอกอ่ะเด็กมันก็เหมือนกันแหละตั้มๆกันอยู่แล้ว แต่บอกก็ดีกว่าเพราะว่าดีกว่าให้มันตั้มกันโดยไม่รู้วิธีนะ
การให้ความรู้เรื่องคุมกำเนิดในวัยเรียนเหมาะสมหรือไม่ น้องๆที่ตลาดนัด Art Box Thailand ให้ความเห็นไว้น่าสนใจไปฟังกันเลยครับ
คิดว่าเหมาะสมค่ะ ถ้าเกิดว่าให้ความรู้ในเรื่องคุมกำเนิดเนี่ยก็จะช่วยลดปัญหาตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรนะคะ
ก็เหมาะสมอะค่ะเรื่องพวกนี้มันก็เป็นเรื่องที่เข้าสู่วัยรุ่นได้ง่ายขึ้นเด็กก็ควรที่จะเหมือนแบบเรียนรู้ว่าแบบวิธีการคุมกำเนิดหรือวิธีการป้องกันการมีเพศสัมพันธ์ที่ถูกต้องคืออะไรอะค่ะ
ถือว่าเหมาะสมนะครับเพราะว่าเรียนรู้ไว้ดีกว่าฮะดีกว่าให้เกิดปัญหาครับผมก็การใช้ยาคุมแล้วก็ใช้ถุงยางอะครับ
เหมาะสมค่ะไม่รู้จักการเรียนรู้ที่จะป้องกันมันก็จะมีการพลาด
ในสมัยนี้คิดว่าเหมาะสมนะคะ อย่างน้อยเขารู้ว่าถ้าวันหนึ่งเขาต้องเจอสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด เขาจะได้รู้ว่าเขาจะป้องกันตัวเองยังไง แล้วไม่ให้เกิดผลเสียหรือผลกระทบต่อตัวเขาและครอบครัว
คิดว่าเป็นเรื่องที่ควรให้ความรู้อย่างมากค่ะน่าจะเป็นการพูดคุยกับพ่อแม่นะคะเพราะว่าพ่อแม่เนี่ยสามารถให้ความรู้กับเราได้ดีที่สุดแล้วก็เขาเป็นคนที่หวังดีกับเราได้ดีที่สุดค่ะ
คือยังไงเราก็ป้องกันเอาไว้ก่อนดีกว่าค่ะเพราะว่าตอนนี้เราจะห้ามเด็กวัยรุ่นไม่ให้เขามีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียนมันยากมากอยู่แล้ว
เหมาะสมครับก็ป้องกันไว้ดีกว่าแก้ดีกว่า
เหมาะสมนะคะทำให้เราแบบรู้จักระวังมากขึ้น
โหวตกันหน่อยน้องๆโหวต
การให้ความรู้เรื่องคุมกำเนิดในวัยเรียนเหมาะสมหรือไม่ น้องๆหน้าใส ลงความเห็นว่าเหมาะสม 98% ไม่เหมาะสม 2% แหมฟังแบบนี้แล้ว Love Tutor คิดเห็นยังไงบ้างครับ
ใช่เป็นสิ่งที่เหมาะสมนะคะ เพราะว่าเรื่องของการคุมกำเนิดเนี่ยไม่ได้สำคัญแค่ป้องกันไม่ให้ตัวเองตั้งครรภ์ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ โรคหนึ่งที่ควรจะต้องระวังไว้ก็คือโรคไวรัสตับอักเสบบีนะคะ ซึ่งถ้าน้องๆหลายคนอ่านหรือว่าเรียนจากคุณครูเนี่ยเชื้อไวรัสตับอักเสบบีติดได้ง่ายกว่าเชื้อไวรัส HIV หรือว่าเชื้อไวรัสที่เป็นสาเหตุของโรคเอดส์อีก
แค่จุ๊บกันก็ติดได้ไหมคะคุณหมอ
แค่จูบกันอาจจะไม่ติดค่ะพี่โน้ตเพียงแต่ว่าถ้าการที่บอกว่าความสามารถในการติดมากกว่าหมายความว่า ยกตัวอย่างเช่น สมมติเกิดตัวเรามีเชื้อไวรัส HIV อยู่ สมมติเกิดมีเพศสัมพันธ์ไปปุ๊บ สมมติโอกาสติดสมมตินะคะ
ค่ะ
100 คนติด 10 คน เชื้อไวรัสตับอักเสบ B เนี่ย100 คนอาจจะติด 50 คนอย่างนี้เป็นต้น ก็คือความสามารถในการติดเชื้อเนี่ยสูงกว่ามากนะคะ และปัจจุบันประเทศไทยก็ยังมีเรื่องของจำนวนประชากรที่เป็นพาหะ หรือว่ามีเชื้อไวรัสตับอักเสบ B อยู่เป็นจำนวนพอสมควร
ครับ
เพราะว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเพิ่งให้ฉีด วัคซีนสำหรับป้องกันตัวไวรัสตับอักเสบ B เนี่ยเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเรียนรู้เรื่องคุมกำเนิดไม่ใช่แค่ป้องกันไม่ให้ตัวเองตั้งครรภ์อย่างเดียว ซึ่งเหมือนอย่างที่น้องๆบอกว่าถ้าเกิดตั้งครรภ์ในวัยเรียนเนี่ยมันส่งผลเสียหลายอย่าง น้องเสียโอกาสในการเรียนเสียโอกาสในการใช้ชีวิต แล้วก็มีปัญหาอีกเยอะเลย ในขณะที่โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่น้องๆควรจะต้อง มีความรู้แล้วก็ป้องกันด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงน้องคนนั้นจะเป็นหมันเนาะ หรือว่าบอกว่าถุงยางเล็กเกินไป ถ้าน้องเรียนเนี่ยน้องจะรู้ว่าจริงๆถุงยางมีหลายไซส์ตั้งแต่ไซส์เล็กจนถึงไซส์ใหญ่ ก็จะต้องเลือกใช้ถุงยางให้เหมาะสม อันนี้ก็เป็นหนึ่งในเรื่องของการเรียนเกี่ยวกับเรื่องการคุมกำเนิดที่ถูกต้องนะคะ
ถ้ารู้จักที่จะรักก็ต้องรู้จักที่จะป้องกันตัวเองเอาปรบมือดังๆครับหมอฟ้าครับ
สรุปว่าเมื่อไหร่ที่ท้องแล้วมาปรึกษาว่าไม่อยากได้ลูกอันนี้คือช้าไป ต้องมาปรึกษาก่อนที่จะท้องเช่นว่า นอนกับแฟนสัปดาห์ที่แล้วทันนะคะ หมอยังป้องกันได้ทัน ฉะนั้นสรุปว่าเมื่อคุณมีปัญหาอย่าคิดว่าไม่มีทางออกนะคะ แล้วก็อย่าอายนะคะที่จะแก้ไขปัญหา
แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว